สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะ นี่ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ เสี่ย.เต้ยดินด่วนศรีสะเกษ นี่ก็มาอยู่กับเจ้าแขนดำครับ ไป 12 ซุปเปอร์นอก ก็เติมน้ำมันเสร็จครับ เดินลงหน้างาน เมื่อวานนี้ก็ไล่ล้างโซเลนอยด์เป็นที่เรียบร้อยครับ แต่ผมไม่ได้อยู่ถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดู เหลือถ่ายไฮดรอลิกครับ เดี๋ยวถ่ายไฮดรอลิกแล้วก็เช็คอีกรอบหนึ่ง โอ้ พอล้างโซเลนอยด์รถคล่องขึ้นมาอีกประมาณสัก 20% ได้เลยครับ คล่องมือเสียงเครื่องก็ เสมอ เบาเครื่อง เหลือทำบูชสลักครับบูชสลักสั่งมาเรียบร้อยแล้วครับของมาถึงแล้ว เหลือรถเข้าบ้านครับ ตัวเดินก็นิ่มดีครับ แรงด้วยตัวเดินตรงนี้ เดี๋ยวล้างเหลือล้างโซเลนอยด์ปั๊ม2ตัวครับ ยังไม่ได้ล้าง พื้นที่ไม่เสมอครับเราต้องปั่นครับ เพื่อ safety ตัวเอง ตอนนี้เหลือโซเลนอยด์สวิงอยู่ตัวหนึ่งครับที่ยังอืดๆอยู่ เดี๋ยวไปถ่ายไฮดรอลิกแล้วก็แก้ไขมาอีกรอบหนึ่ง นี่ก็รีวิวหน้างานให้ดูกันครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นบ่อกระเก่งน้ำ ตอนนี้เหลือตัวเดียวครับโซเลนอยด์สวิง คือเวลาออกตัวมันจะออกตัวช้าอยู่หน่อยหนึ่งเพราะว่าตอนถอดออกมาล้าง ไอ้เจ้าตัวนี้จะติด จะไม่ค่อยขยับเวลาเราถอดออกมาล้าง ก็ไม่เป็นไรครับปัญหาเล็กน้อย จิ๊บจิ๊บมากแค่นี้ เราแก้ได้แล้วสบาย ถือว่าผ่านโอเคแล้ว เหลือเปลี่ยนถ่ายไฮดรอลิกครับ สาเหตุหลักนะครับที่โซเลนอยด์เป็นแบบนี้ก็คือไฮดรอลิกเสื่อมสภาพครับ ผมทำไมซื้อรถทุกคันผมต้องเปลี่ยนไฮดรอลิกนะครับ ก็เพราะแบบนี้แหละครับ แต่นี่ผมยังไม่มีเวลาครับเพราะว่างานหน้างานเร่งมากครับ บางหลายๆคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ พวกโซเลนอยด์นี่สำคัญนะครับ บางทีรถประหยัดน้ำมันด้วยโซเลนอยด์เหมือนกันครับเพราะว่าตัวนี้ผมพิสูจน์มากับตัวแล้วครับ คันนี้เลยครับ ประหยัดน้ำมันขึ้นเห็นๆเลยครับ หลังจากที่ล้างเนี่ย ผมบอกเลย ใครไม่เชื่อก็แล้วแต่ครับ แต่ผมเชื่อแล้วครับ เพราะว่าผมลองกับตัวผมเองแล้วใครจะว่ายังไงก็ช่างครับทีนี้ผมลองมาเรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้ลองคันนี้คันเดียวครับลองมาหลายคันแล้วด้วย ทำไมผมถึง PM ชุดใหญ่ก่อนโรงงานก็เพราะว่าเพื่อสิ่งนี้ครับ เพื่อจะได้ไล่รถให้มัน smooth ให้มันประหยัดถ้ารถระบบเต็มระบบ smooth ดี รถขับลื่นปื๊ดยังไงก็ประหยัดครับ รถขับลื่นรถขับสะดวก อย่างลื่นก็โอเคครับมันก็ไม่มีอะไรแล้วทีนี้ โอ้แรงครับเพื่อน หลายๆคน FC นะครับมองข้ามบางคนเล่นรถมานาน แต่ก็ไม่ได้เล่นรุ่นที่ว่าไฟฟ้าควบคุมเต็มระบบเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับบางคนก็รู้แต่ จูนปั๊มอย่างเดียวไม่ได้รู้อย่างอื่นเลย รถกินน้ำมันก็โทษเครื่องอย่างเดียว ไม่ได้โทษอย่างอื่น โทษเครื่องโทษปั๊มโซล่าอย่างเดียว นี่บูชสลักก็อยู่ในรถแล้วครับ แต่ยังไม่ได้เปลี่ยน เพิ่งเอามา ดูครับจวดไม่จวดดูเอาครับ ดูการเลี้ยง control ดึง slope ว่าเสมอดีไหมรถ balance ดีไหมดูได้เลยครับ ดูง่ายด้วยดูแบบนี้ ว่ารถ balance ดีไหม นี่ครับถ้าใครสังเกตเทคนิคการดึง slope ของพ่อผมดีๆนะ ของอาจารย์ใหญ่ดีๆ สังเกตแกดึงมันจะมีรอยฟันหน่อยๆมันจะไม่เรียบซะทีเดียว เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาแกดึงอ่ะแกไม่ได้กด ลงครับ แกเหมือนรุ่นเก่าๆคนขับรุ่นเก่าๆเขาจะเกาขึ้นมาก่อนนี่เขาจะเกาแบบเนี้ย เกาเรียบๆแล้วก็เอาบุ้งกีเอาหลังบุ้งกีกดและรีดขึ้นครับ แบบนั้นมันจะช้าแต่แบบของแกนะดูสังเกตแกตั้งบุ้งกี แกจะเอาฟันบุ้งกีกินดินเข้ามาเลยเห็นไหม ปื๊ดมันจะไวครับ สังเกตดีๆครับ ตัวนี้ผมก็เพิ่งสังเกตได้ไม่นานเองแกเพิ่งบอก แกว่าถ้าเกิดดึงแบบนั้นมันก็สวยครับเป็นสวยอีกแบบแต่ว่ามันช้า แกว่ามันจะช้ากว่าจะเกาแต่งได้กว่าจะอะไรได้โอ้ช้าครับแบบนั้นแต่ยอมรับว่าเนียนครับทำแบบนั้นแกก็ทำได้ครับ แต่ว่าแกว่ามันช้าแกก็เลยทำสะดวกแบบนี้ครับแกว่า ไวดีเพราะงานเรา ถามว่าเอาละเอียดไหมมันก็ละเอียดครับมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับดูครับ ดู ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ เห็นไหมแกตั้งบุ้งกีให้แบบกินดินมาเลยครับบางคนจะตั้งบุ้งกีไม่ได้กินดินนะครับ จะเอาแบบบุ้งกีหลังบุ้งกีกดเลย เทคนิคใครเทคนิคมันครับ สะดวกใครสะดวกมัน ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกครับ อยู่ที่ใครจะสะดวกแบบไหน บางทีเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับที่หลายๆคนที่บางคนเรามองดูอย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกครับ แต่ว่า คนขับจริงๆเขารู้ เห็นไหมแกตั้งแบบนี้มาปุ๊บ แต่มันจะดึงทีเดียวได้เรียบเลย แต่ว่าข้อเสียมันจะมีรอยฟันอยู่หน่อยนึงครับ แบบนี้ ดูได้เลย เทคนิคครับ ของแบบนี้อยู่ที่คู่พักรักจำครับ บางทีผมนั่งดูนี่ก็สังเกตไปเรื่อยครับ แล้วก็จะจดจำไปประยุกต์ใช้ครับ บางทีเทคนิคการตักดงตักดินเหมือนกันบางคนก็เป็นแต่จะตักอย่างเดียวครับ ไม่รู้ว่าอาร์มเข้าแค่ไหนยกได้แค่ไหนอะไรยังไง มันมีเทคนิคในการบอกอยู่ครับ เทคนิคในการขุด ตักอัดรถไหม สังเกตรถคันเดียวกันนะครับ คนขับไหม คนขับเอามาขับใส่กันนี่ คนหนึงขับประหยัด คนหนึงขับกินน้ำมันก็มีครับ รถคันเดียวกันนะ บางคนขับเร็ว บางคนขับช้า มีหลายๆอย่างครับ อยู่ที่ว่าเราจะเปิดรับเรียนรู้หรือเปล่า แต่สำหรับผมนะ ผมเปิดรับตลอดครับ ผมไม่ปิดกั้น พอเราเปิดรับเสร็จปุ๊บเราก็มาเลือกใช้ครับประยุกต์ใช้เอาว่าวิธีไหนเหมาะสำหรับเรา สังเกตคนที่ปิดกั้นก็จำเจแต่ของเดิมๆครับไม่มีการพัฒนาฝีมือก็อยู่แค่นั้น แต่สำหรับคนที่เปิดรับความรู้ใหม่ๆตลอดนี่คนนี้จะฝีมือจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับ ดินตัวนี้ยืนนานไม่ได้ครับยืนนานมันจะยุบยุบยุบลงเรื่อยๆเป็นทรายเปียกๆครับ คล้ายๆกับดินสมอง ยืนนานได้ยุบครับ แต่ยังไงคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ